เกิดเอียงเขินเกิดเอียงเขินเกิดเอียงเขินเกิดรถพิษครัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องบ๊สุขุสุคนเดจ้าสวัสดีตอนยามสาวสาวที่ไปดำนาแต่คือโดรถพิษคนอีกแล้วบอกเวกรถเขาเปลี่ยนกับผมไปแยังแต่เรียคนหาบัไปน้องกัน

เราไปด้วยกันวันที่สาม้วจ้าวันนี้ไปดำน้ำนกันเงสี่ซนบใส่บูเบิและแหละสี่0เนใส่บูเบแหละแหละสี่เซนกี่สี่เซนกี่เกือบไรคนเราขึ้นถึงแล้วพี่น้องเลยไม่หลับมาหลับกันรอไป บักวงบักไก่กับพุทรามาถึงไกจุจังไรางในก็มีคร้สะพุายสันบัวเม่นิ้วเปน้นเฮาน่ะขึ้นไปเดี๋ยเากัองคนเก่าม่นบก้นเฮาพาคนเฮาสนได้ได้สัือน่วบวบ้านจนมาคมกันอดคันนี้สตางค์ซือหลบ ตะทางสกายสีม้วนหมนคุณน้อยู่นี่มัยนินอยเกือบเด้ิไปเแม่เทียงนี่อ่ากนอ้าวตกเขามาหนีานเลนน้ำมาจนะมาเลนน้ำนเลนเลนบดนาลนนางจะาขอบ่มี่จะคของยังชิเลนน้ำ แลราอเดีอแซงดํเนคัวออเนี่ยทอไกับใหญ่เดาไปอแต่ามีสุนจ้าะไเขาอว่ี้เนีหมอแล้วแซ่ีเไปเอาเดีนะกาไปเลยมเสงมู่กันไปแล้วขื่นมวานขึ้นเมื่อวานข่นนแล้วโบจักเลยขื่นพาแล้วปพวกในพาี่ใดมันจะก็จะขึ้นโลดนั่น สช้ชุ่มห้าวจขนชุ่มสีุ่มหวานบคนเอาเั็นเท้าหนัเาว่าเอาู้มนาก็ยังงเราก็เคยมาส่งมาส่ยกันเอากูกันยังว่ามันเม็ดกระโเท้าอยู่เบ้ไม่เเม็ดไปใส่ก็เม็ดไปเสงค้นหามันพาไปเหรอเนาะนางันนี้สบาเปลื่อนแต่เจ้าทงพหลุดตกใส่มาเลก็กินขขาแหลวแ้วก็ลงพี่น้องงาทงเก่าทงเดิมซานสีสี่มือเลย สีมืดเลยทงเกาดับเมื่อวานมั้บอกเมื่อนืด้มเมือนี้ขึ้เจ็มแท้ว่าให้น้อย น้อยน้อยให้ง่ายกว่าคุณล้วยน้อยแต่บาย h าวใครกว่าให้งายไเขาโตไปดำานาแล้วพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบรรยากาศวันนี้ก็แดดค่ะ เป,ยเปียงเลยเกาอใส่อิฐใใส่คร็บน้ปกติึืนมาแล้วเป็นไงกระตุยก็ไม่รอดเกือบไม่รอดเอาผ่านเอาขึ้นมาบัดคืนจะมาเป็นจังซี่เด็ดกระเตดมานี้นะพี่น้องว้าหม เท่าขึ้นมาปะทมได้พี่น้องเาหน,น้าหาเดียวหน้าทุงเดียวาคนละเจ้าได้พี่น้อนนงนอเหลืองเรามาเชิงเชิงเออสูบน้ำ,หน,นำห,นหน่ยสูบน้ำให้หน่อย ใส่หนแมสถ่ทยอันน้บัวบั้ากนัจะเก็วเวรมาที่ใสมาใส่ขาเดียวอีกเด้เราไปเบิกกระเจ้าเอาอันบัวป่ะแาหน้าหให้เอานะได้านากะปอใหญ่บนไดดอกตัวบ้าได้นะให้หนึ่งสิบคนอื มันก็บ่มาอยู่โถไอ้หน้ามันก็บ่ได้ใหญ่ปานได๋บ่มันมันซ้ำหน้าเฮาอันนีนะหน้าอันโคค่ดเฮาว่าไปเบิ่งก็จะเอาบัวพวกดกกได้เท่าใดแหละ เก่งเนาะหรอสะออนบอกกระเจาดูกาได้เงขึ้นบลได้จะสิเป็นลมเมย์ขื่นปลนได้จะสิเป็นลม mặt đấy khoan hắn kịch ngân bà à đi xa mặt thơm bao mặt là xa mặt Theo thơm bao lùng bòi mặt là phân kìa Bạn nát bao nhiêu bà phai bao nhiêu bao nhiêu ถือจ้างก็ถือพันกีบจ้างจ้างดำหน้ากถ็ถือจ้างบ้านกะเจ้านะดหันไดเมนกนเท่าไรกว่าเสนเทน่าไรวะสองสเนจเราจ่ายเงินบาทหรือเงินกีบนี่แหละอาถือก็าทางเฮาอยู่ งนใหญ่ตื่นเลยลมาดีทตกแม่ความตกคมกินเผาเป็นท่านลงอีกเ้ยมันเย่มมองม่เลยอบกนเผาสิกำลองนอมาแล้วมันเยีอยมมาหน้าลายเนาะหน้าเอือยเลยหน้านอง แล้วบอกไปสายจากเถื่อเกื่อนเลยน้องเกื้อนตอหอดำมือหน่ะเดี๋ยวเสหน้าน้องเอื้อนเลยน้าน้องอยู่นี่นะสามสีมือเลย มีนาม,มน,น้องซา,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 าบับวเหรอติงเก็บแก,บกบนงนะไม่แซ่บและหอนโอ้ยมาแลว้วพ้นก็ได้มาลูอ,อย่ามาอย่ามาตอนขืนนี่แหละมาตอนลงเจ้าวด,ดีนะเด้อปาลา,ปาลุงขิงหัวปลาลุงเข้าใจ <laughs> <c oughs> ลุไปนะจะเอาเอาบัวข anyway. um hmm. oh, no, so, so, ึนมามือ้านี้มันบาดขาดนมาจดมจะวมาเลิกเลกสินะเพ่สีฮอโค้งเพราะว่าปั้นโค้งเี่ยมาเลยแบบอีจีนีค่โค้งลงมาบันดาล มาเขาบ้านนภาดโคกมะเม่วบรรดากักดิ์ป่าณโดนออกไปนั่นก็เป็นอันนั้นเป็นวัดนะนดนสวนอเออเด้แนมไปนะเพิ่งเห็นวันนั้นนะรังเฮือนกันดั <c oughs> นั่นแหละลงลงไป,ไปไปถ่ายเปล่าปวด <c oughs> ถ่ายเบาลงไปแบบแนมไปกป่างปาปาห่วยว่ะ <c oughs> ตึ้งน้องทึงไห้นะ้า อันดีเบียงห้าครับเท่านึงก็กะยังทัด nhao สามแต่กามีล่มก็โอเคอยู่ไปได้พาเออข้าจับขืนกินเขาป้าเฮาเลยเลย เมื่อยนั่งเมื่อยย่าง,างล่ะลุกงมากาหยังงุ้มนะแม่เอาละแม่ไปแท่าล่างนะลแม่ตัวใหญ่บ่มันโดดขกันมาแต่น้องเนี่ยอย่าเตี้ยงุม้มเดิเลยป้าคอเอาป้าคอเดมันหมดโลกเลยมันตื่น ไปไปเอาบัวเลยไหนเด้อยู่แหนนี่เอาเจ้าไอ้แล500 lần na cứ hết trời đèn <laughs> đẹp quá <và ông. cười> đèn, mát thấy sáng, trời sông to thấp cận ừ. kháu pha ngang lại đẹp ở oh, kháu thông pha ngang rất thân cả đi luôn thay nhau kháu thông xa bị กเไปพี่น้องไปหาขึนกินขขาวกินน้ำไปนี่แต่ยังบ่ะหยักันได้ยังเมื่อยอยู่เต็มกำอืดอืออืกินมะม่วงมักม่วงอีกย่งพี่น้องอันนี้นะ ใครรู้ช่วยบอกทีมันทำไมมันเป็นโค้งๆแนวนี้เอาเอ้ายังยาวมุงหัวเหมอเลยเฮ้ยยาก,ยากขึ้นอโอ้ยนั่น <c oughs> หน่ <c oughs> สามหน่วย <c oughs> หูเซตจัดเลยจ้ดนะ <c oughs> <c oughs> เอาเอาอันเอามาเคืนนะเด้อ อ kind of ุ้ยมะม่วงหาวมะนาโห o มีเฉยเขามีทงยางเขามีไหนพอเราอยากเรามาหาพอพ่ต pues ั๊แตนเมนยังเรือหมาเปลียวกับอาคมรับไปดำนาอยู่ใส่กะต้นมกม่วงมีขู่นะเขากะต่อยกินเมื่อวานไหนก็กินไม่ขาวก็ไม่ขาวโพด อีย,ยังทีหล่นก่อนแล้ววางมังม่วงกับมันมือนเอามาคืนโอ๊ยป็นไสิได้กินอยู่บนพี่นอกอันเนี้ยแล <c oughs> ไม่ฉาบก็คนไม่หลดากันอยนอะอ,ะอ,ะอะ่เออนาน <c oughs> ได้เฉยโป๊ะ ไปเก็บเอาหอดเลยได้าาไปหอดเมืองฝรั่งฝนเด้ปันปันไก่มกหมองขึ้นในเฮือนเ <c oughs> บิ่งแต่ถ่าคนเอาขนาะดเอาเออบ่ตกะให้มันรู้ไปค่ะ ง่นแซ่บอะมองนี่้างเดอาหารเนาวันนี้มีสมีแต่แซ่บๆเนาะผ่านไปเยอะสากันเด กินโสมบปนนีีนสโล่งเลยกินโสมพี่นอ้องมบรรยากาศดีดีอบาวหน่อยอัน,นา,นาัันเอียังพอโนเจ้าเสียเมื่อปลูกเอาเมื่อนั้นไา้เล่มาถึน้องน้องมันบรยากาศลมได้พี่น้องแต่ปะาท้าสที่โลงบาเต็ดอีกแล้ เมื่อกี้ในขึ้นคือพอว่าว่าสิลงปุ๊กเด็ดเลยลงจ้าถึงเวลาลงแล้วโอ้ยบรรยากาศดีมากตอนแรงนะพี่น้องเออเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะอืมตอแรง nó nè cặp bên ta đầm đéo ôi mình vừa đè đọt mình bớt là đạp luôn cả ngang lộn Hãy subscribe cái kênh Ghiền Mì Gõ Để không โอเคจ้าพี่น้องเดี๋ยวน้องฝาก็จะได้จบคลิปไว้เพียงซํำนี้เ้ยจ้าฝาก็ไล่์ก็แชร์ก็ติดตามเผื่อเป็นกำลังใจให้น้องฝ้าเฮคิปต,ต่อไปไหนเด้อเดี๋ยวลงไปดันหน้าก่อนพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจา้า